สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตั้มจาก tceramic หนึ่งแปด ครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูดินแบบต่างๆ ที่ใช้ทำเซรามิกนะครับ เริ่มจากดินขาวลำปางนะครับ ลักษณะแร่จะเป็นสีขาวนะครับ ต่อด้วยดินขาวนารานะครับ ขาวมากๆเลย เนื้อเบาด้วยนะครับ ตามด้วยดินขาวละนองนะครับ และที่เพื่อนๆเห็นนี่คือหินปูนนะครับ เราใช้เป็นส่วนผสมหนึ่งในการทำเซรามิกนะครับ และต่อไปนี้คือดินดำนะครับ ที่เราจะใช้ผสมกับดินขาวเพื่อเพิ่มความเหนียวให้กับเนื้อดินนะครับ จะทำให้ดินที่เราใช้ทำเซรามิกเป็นสีดำนะครับ ต่อไปก็เป็นดินเบาครับ เบามากๆเลย ดิไคลก็มานะครับ ใช้ทำเคลือบ แคลไซต์ก็มานะครับ นี่ก็ใช้ทำเคลือบครับ ดินโดโลไมต์ก็ใช้สำหรับทำเซรามิกนะครับ ควอตซ์เป็นตัวที่ทำให้เคลือบเงานะครับ ชิ้นงานเซรามิกจะเงา เฟสปาก็เป็นตัวที่ทำเคลือบนะครับ นี่คือแร่ไมก้านะครับ นี่คือแร่ฟอสโฟไลต์นะครับ ใช้ทำเคลือบนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นแร่ที่เราใช้ผสมเคลือบนะครับ